สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิรัชฎาวรรณ สมศรี ชื่อเล่นบีม ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาสังคมศึกษา รหัสนักศึกษา 64121100114 จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานี อำเภอศรีเมืองใหม่ คติประจำใจ ทำทุกอย่างให้เต็มที่และทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ อาหารที่ชอบนะคะ จะชอบรับประทานอาหารที่มีรสจัด และมีส่วนประกอบของกุ้งค่ะ สีที่ชอบ สีขาว สีดำ และสีเขียว งานอดิเรกจะชอบอ่านหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือการ์ตูน หนังสือนิยาย หรือว่าหนังสือความรู้ทั่วไปค่ะ แล้วก็จะชอบเล่นกับสุนัขค่ะ สิ่งที่อยากทำในอนาคตนะคะ ก็คือการเป็นครูที่ดี เป็นต้นแบบให้กับลูกศิษย์ และทำให้ครอบครัวมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ